ไปจ้าสาวญ้อพาตะลอนทัวร์นะจ๊ะ มาดูมาดูทางนี้บ้างจ้ามาดูทางนี้แน่ ทางเข้าหนองสลาม พี่ต่อว่าทางนี้แห้งถึกพี่น้องเอาเอากันตามรอยมาตามรอยมา
จอดตรงไหนดอกกูบ่เสื้อขาวกูบ่
นี่ทางนี้บอดอก นี่นะเสื้อแดงนี่บอเออเสื้อขาวเนี่ยดอก พี่น้องถึกถึกหลายหลายทางนี้เอาบัดเฮามาเป็นสิทุกอยู่บ่ อันมองพี่ต่อนะไม่ถูกแล้วบ่ได้แล้ว ได้อยู่บ่จ้า
ได้
ขอท่ายหน่อยเด้อจ้า อ้าดอกมึงนี่เห็นไหมความเราได้ผู้ยุบยุบมาเผื่อได้ปลาอย่างแน่จ้านี่
ปลาเข็ง
ปลาเค็งปลาซิวปลาเค็งปลาซิวบ่จ้า
ปลาซิวอ่ะมีได้
บ่ อืมขออนุญาตเด้อจ้าเด้อพี่น้องผู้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 
ถ่าย
อ่ะบ่ได้แม่น้ำเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะปลาผู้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 โอ้ยทางพุทธบ่คือบ่มีไผยอค่ะนะอีดองไปยอแม่ดอกสะดุ้งตัวนะ อืมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ดองเว้าดีได้
ป้า
ได้ซื้ออีดีดอง
พี่น้องกรี๊ดกรี๊ดละแม่พี่น้องผู้ โอ้
<laughs> คุณพ่อบ่มีอันตักบ่
ย
เอาบ่เป็นได้มันช้าบ่ตักอันนะฮะ
อืม อืม เอาคุณพี่คนสวยนะเพิ่นตึกอยู่หน้าบ้านเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อวันไหนคะนี่
คือยายผล
คุณพี่ คะ
ยายผล
โอ้คุณพี่อย่าฮ้องคุณพี่เธอยังสวยฮ้องคุณพี่เถอะอย่าฮ้องยาย อืมยังสวยแท้ เอาคุณพี่ทางนั้นเดี๋ยวคือไปตึกซองแคบแท้คะ
จะได้ดอกไอ้สอง
คือบอกออกมา
แคบค่ะแคบก็ได้ได้แคบกะทิคือเดียว
ซอกแคบมาลากาค่ะ ผู้เพิ่นตึกแต่เพิ่นก็ได้ได้พี่น้อง
น้ำแค่ครึ่ง
อ๋อ คุณหนูหนูสะอ่อนได้ผู้ผู้ผู้เออทุกคนเห็นไหมคะอันน้ำพุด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 ขึ้นมาหาป่าทั้งหมดเลยค่ะนะ
หัวปลาทั้งเบิด
อืม ป้าสะอ่อนเด้สะอ่อนเด้ผู้ผู้เข้าแล้วค่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว กรี๊ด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 น้องกรี๊ดละมี อ้ายช็อตเด็ดอีกแล้วค่ะช็อตเด็ดอีกแล้ว โอ้ สอนสอนสอนเอามาฝั่งนี้จ้า อันนี้ปลาปลาซิวหางแดงเนาะค่ะเนาะนี่ พี่น้องเห็นบ่นี้ปลาซิวหางแดงดำๆมืดๆอยู่นี่
ว่าโอ้ลูกปลาข้อนี่ค่ะลูกปลาข้อน้อย
ลูกปลาคอ บอ ทางปลาซิวทางนั้นเดี๋ยวได้ปลาอย่างคะนะ ปลาเค็งคือกันเนาะ เพิ่นตึกทางสังสองแคบมาละกาพี่น้อง เพิ่นกะได้เด้อผู้ มันก็บุนวนเข้าไปคือเนาะ
อือหือปลามันขึ้นมากอะ
อืม อืมป่าขึ้นได้ค่ะ
นั่นขึ้นมาอีหลี
พี่น้องป่าขึ้น
ปลา
เบิ่งนู้นในรักหัวนะคะผู้ มืดมืดอยู่ในรักหัวนะคะพี่น้อง มีแต่หัวป่าด้วยผู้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 
ได้แล้วเหรอแป๊บ
อืม
อีดอก
อ้าว กรี๊ดละแม่คะกรี๊ดค่ะ กรี๊ดค่ะ โอ้ ตึกได้หลายๆนี่เอาไปเฮ็ดอะไรคะเนี่ย
โอ้ยเขาก็ให้คนไปกินเขาก็ขาย
อ๋อ
เขาเอาไปปล่อย
อืมทางกินทาง
เขาซื้อไปปล่อยอยู่ซะ
บ่ค่ะ
มันหยังมันหยัง
อืมเพิ่นเอา
น่ะ
ไปปล่อยอยู่สระ
ป่าทั้งเบิดละเบิดนะ
อ๋อ
โอ้
<coughs> ป่าเค็งน้อยทั้งเบิดแหละที่เต้นอยู่อันนี้ฮะ
นี่ค่ะสะดุ้งเพิ่น อืมค่ะค่ะค่ะ
หยุบหยับหยุบหยับนะ
โอ้โหโหเลาะเลาะเลาะสะดุ้งเพิ่นเถอะพี่น้องโอ้ อืมคำคางละดองค่อยคำคางละ
เดี๋ยวผู้ป่ามันบอน
พุกอ้างปลาลายพี่น้องคำคางละดองค่อยพุก อืม
โอ้ยดอกจะถ่ายเอาค่อย
รีบเห็นปลาค้ำค้าง
สวยค่ะทุก สวยทุกคนค่ะ
รีบเห็นปลาละค้ำค้างบ่
อืม
โอ้ยดอกอยากขึ้นไปลึกแค่แนวว้าวว้าวมาแล้วผู้
โอ้ พี่น้อง กรีดทุกบาทจ้ากรีดทุกบาท
คุแล้วมือนี้นี่
อุ้ยลายคุละได
อีดอกหลายคุถังแล้วนะวันนี้น่ะ
อยู่ในช่องแข็งหรือว่าครัวเรียบร้อยแล้วคะเนี่ย
หาหาซื้อมาเอาเนี่ยไหมเยอะแบบเป็นมกนะ
อยู่ในช่องแข็งหรือครัวเรียบร้อยแล้วคะ
วันนี้ก็ไปซื้อซื้อทางนั้น
ปลาเนี่ย
ครัวได้เขาเอาให้คนเอาไปเบิดได้เขาเอาไปเทลง้สระก็มี
โอ มีหน้าที่มีหน้าที่ตึกอย่างเดียว
โยมมันหัก
เขาเอาไปปล่อยสระ
พี่น้องเห็นบ่พวก อันมุดมัดปุ๊บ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 ในหัวป่าเด้อจ้าพวกเห็นเห็นอยู่บ่คะ เห็นอยู่บ่คะพวก
เขามือไอ้โพดอะนะเขามือเนี่ยปลาเทป
พอป่า
โอ้
ปลาเทป
ยปลากำลังขึ้นปลาขึ้นจ้าปลาขึ้น
เราจะถ่ายคลิป
จ้า หนูคือบ่ย่อลูกทางภู สะดุ้งตะภูคือบ่ย่อจ้าอ้าวสาวย่อมา
เขาเบื่อป่าแล้วเนาะเขาพอปลาละ
บ่
เขาจนมือเอามือคู่เอามือนะ
อืม อยู่ริมถนนนะจ๊ะบ้าน ทางเข้าบ้านบึงทวาย อันนี้คือบ้านหนองสารามนะจ๊ะ บ้านหนองสาราม
อ้าวเต็มหนีละ
เพิ่นตึกอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง สะดุ้งน้อย ตึก
อ่านได้เลย
นี่ ตึกอยู่หน้าบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ
มามันก็เยอะมาโหลดโหดขึ้นไปโหด
อืมผู้เพิ่นเอานั้นตักเอากันยังได้ผู้
อีดองอีดองพอเทลงสะดุ้ง
กรีดพี่น้องขออนุญาตกรีดอีกวันนะคะ
คิดเลยครับ
นี่กรีดเลยนะครับ
คิดเลยครับเอาเต็มที่ครับ
เอาเต็มที่เอา
ได้ได้
ลูกเคยว่าเอาเต็มที่ กรีดเลยลูกเคยว่า
ลูกเคยค่อย
เออเอาจองไปทั่วเหรอเจ้าค่ะ เอามาเบิ่งมาเบิ่งข้างอันช่องแคบมาลากาบ้างนะจ๊ะ อ่ะพี่น้อง อ่ะอยู่ไกลๆได้ยันป่าตื่นเสียงสาวญ้อ ว้าวผู้ อ่ะเก่งเถอะลูกเอาเพิ่นเก่าตักป่าก็เป็นได้ผู้ อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
แปดขวบ
อยู่ปอไหนครับ
ปสอง
โรงเรียนบ้าน
หนองบึงทวาย
โอ้เก่งจังเลยน้องอะไรนะ
น้องดีมครับ
ครับ มากับคุณแม่บอกครับนะ
ครับ
โอ้เก่งจังเลย บ่ได้ไปหาเล่นเด้อจ้านี่ เพิ่นเก่งนะมาตึกป่านำคุณแม่ วันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับ
ได้ไปครับ
เลิกเรียนมาก็มายกยอ
หนูขี่จักรยานมาแล้วก็มาหาแม่หนู
ฮะ อู้ ครับ
เขาก็มา
หนูก็มักตึกป่าบ่รู้
ไม่ใช่แล้วหนูก็ออกมาเล่นนี่
โอ้ออกมาเล่นออกมาช่วยคุณแม่เนาะ โอ้ย ป๋าคัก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 
ถ้าแม่น
บ่เอียงแล้วเนาะยายเนาะ
ถ้าแม่นคนยึดตึกอ่ะต้องต้องเกาะ เกาะยาน่ะมันมันจุ๋ม
อืม
น้ำมันจุ๋ม
ปกยอปกยอพี่น้อง
ขณะยกข้าวเดียวก็ได้ดอก
แบบนี้ทั้งวันเหรอคะ
แม่น
ได้หลายคู่แล้ว
หรือว่า
ทั้งวัน
อ๋อ ลดลดลงบ้างไหมคะหรือว่าซ้ำนี้ตลอดเลย
น้ำบ่
ไม่อันปลานี่ค่ะได้นี่
ปลา บ่ลดเลยบ่ลด
บอแบบนี้เลยอื
แม่นทั้งวัน
ม
นอนไม่ได้เข้าแล้ว
เมื่อวานนี่เดี๋ยวได้บ่คะ
ได้
เมื่อวาน
วันนี้กับคืนนี้แหละ
บอ แต่น้ำสิหลายกว่านี้เนาะเมื่อวานเนี่ย หรือว่าซ้ำนี้น้ำ
มื้อนี้หลายกว่า
บอกคะน้ำโอ้น้ำกะหามาเนาะทางนี้เนาะเออ
ตอนเช้ามา แม่น
โอ้โอ้โอ้ขออนุญาตนะคะลืมลืมเบิ่งหอดก้องพี่น้องตื่นเต้นน้ำป่า เอาอุกอ่างบ่ดองค้ำคางแหละอุ้มอ่างน้ำป่าบ่จ๊ะ
ว่างเปล่าทำบัตรลึกเรื่อง
ดองคอยบ่มีทางอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้
ก็ละป่าได้เดียว
ผู้หนุ่มน้อยยก ยกแล้วทางนู้นก็ยกแล้วจ้า อ้าวทางนู้นปะบ่ได้คือทางนี้เนาะ
อีน้อย
ทุกคน
ว่าให้รถจะออกได้เท่าไหร่ซะ
มาจ้ามาจ้า เพิ่นมีหน้าที่ยกอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อ มีคนครัวต่างหาก มีคนมารับไป ครัวต่างหากนะจ๊ะ ทางนั้นปกคือบ่ทึกเนาะโอ้ป่าขึ้นมันขึ้นมาพี่
เขาก็ย่อได้อยู่เขาเออ
บอ โอ้คอยสะอดเด้อัน อันมุบมับมุบมับอยู่นะหัวป่าหัวป่าบอนเด้อค่ะเด้อผู้ผู้ หัวป่าบอนเด้อทางผู้ฮะเอามาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหพี่น้อง
บ้านนี้เดี๋ยวเมื่อได้ลุกคอยตาม
จ้าจ้าลูกตามแล้วนะจ๊ะ
ตามเมื่อบ้านท่า
ลูกตามแล้วนะจ๊ะสิได้เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เราพี่ลืมพี่ลืมว่าป่าบนรถละ
อ่า เอาพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ ถ้าอยู่ก็ ถึกแบบนี้แหละค่ะมดมือมดคืน
ก็แต่เมื่อวานละ
อ่าตั้งแต่เมื่อวานจ้าเนี่ย
แต่ว่าตึกมันยึดนะเขากัดยา
อืม เพิ่นว่าได้หลายถังแล้วได้วันนี้นะได้หลายถังแล้วค่ะ บ่ได้เมื่อยแล้วนางตั้งโห ดึก จ้า
ยายสองอันนะนี่นะ ยายสองอันได้พี่น้อง ยายสองอันนี่นี่ละ
จ้าสิได้เมื่อแล้วจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เมื่อปะเด้อจ้า สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะจ้า อาสาวญ้อสิได้เมื่อแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมสาวญ้อ เมื่อละจ้าอาบาสุดท้ายพี่น้อง อ่าปิดคลิปด้วยปลาเข่งน้อยจ้า สวัสดีค่ะ